คนจีนมักจะกล่าวว่าหนทางสู่ความสำเร็จมักจะอยู่บนหนทางที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คงเบ้งได้กล่าวไว้ว่า เพราะการแสวงหามิใช่การรอคอยเพราะถ้ามีน้อยมิได้รอแต่โอกาสเพราะความสามารถ มิได้รอแต่โชคช่วย ลิขิตฟ้าหรือจะสู้หวย3ตัวบนเฮ้ย <laughs> ว่ากันว่าโลกใบนี้ ไม่มีที่ยืนให้สำหรับพวกอ่อนแอ งั้นข้านั่งก็ได้ ปวดขาพอดีแล้วครับสวัสดีครับเคโอเคใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับผมเคโอเคอะไรที่ว่าโอเคเคจะพาไปรีวิววันนี้นะฮะเราอยู่กันที่คลังสินค้าแห่งหนึ่งเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าคุณจะสั่งซื้อของอะไรจากจีนหรือไม่รู้จะเก็บของไว้ไหนให้มาที่นี่นะครับผมหรือถ้าเกิดคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วไม่มีที่เก็บของก็
มาที่นี่
หรือถ้าเกิดคุณอยู่ที่คอนโดแล้วไม่มีที่เก็บของก็
มาที่นี่
หรือถ้าเกิดคุณยังไม่มีแฟนก็มา
ที่นี่ไม่มี
ไม่ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลังสินค้าแห่งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะพามาดูตั้งแต่การสั่งของจากจีนตั้งแต่จากเมืองจีนเลยนะครับผมจนถึงเมืองไทยเขาว่าที่คลังแห่งนี้นะครับผมสามารถหาสินค้าให้คุณเนี่ยได้อย่างราคาถูกอย่างมากมายนี่เราถ่ายแบบ real time เลยรถเพิ่งเข้าเห็นไหมฮะรถได้รับของมาจากท่าเรือส่งเข้าถึงคลังสินค้าแล้วก็จะส่งออกด้วยรถคันใหญ่คันนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดเราพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตั้งแต่การสั่งของจากจีนจนถึงที่นี่เขาทำกันยังไงไป ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่คลังสินค้า New Cargo นะครับผมซึ่งวันนี้ CEO หรือประธานบริษัทมาเอง
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวให้รู้จักนิดหนึ่งฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมภูนะครับตอนนี้ก็เป็นประธานรุ่นที่2ครับของบริษัท New Cargo ครับผมซึ่งบริษัทเราเนี่ยครับเชี่ยวชาญด้านการนำเข้าสินค้าจากจีนมาไทยครับผม
ได้ยินมาว่า New Cargo แห่งนี้ครับถือได้ว่าเป็นเจ้าแรกๆที่มีการนำของเข้ามาจากจีนจริงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมใช่ครับต้องย้อนกลับไป10กว่าปีที่ผ่านมาเลยครับผม
ครับ
คุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไปบุกจีนแล้วก็ไปตั้งโกดังที่จีนแล้วขนสินค้าจากจีนเข้ามาที่เมืองไทยนานมากแล้วครับผม
อืม โอ้ก็คือเปรียบเสมือนกับคุณภูเนี่ยเป็นรุ่นที่สอง
ใช่ โดยที่ธุรกิจแรกของเราเป็นขนส่งที่เราเน้นแกนหลักเป็นขนของอย่างเดียวเลย
ครับ อืมครับ
ขนส่งจากจีนมาไทย
ครับ
อ่ะฮะพอมาถึงรุ่นผมอะครับเราพยายามจะเสริม
อือฮึ
service อื่นๆเพื่อตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นช่วยหาของจาก Marketplace ในจีน
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้นะครับธุรกิจใหม่ล่าสุดของเราก
ครับ
็คือ Fulfillment ครับผม
อ๋อมี fulfillment ด้วย
ใช่เรียกว่าตอนนี้เป็น one stop service สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้เลยครับ
คือตอนนี้คุณภูก็ยังทำ cargo อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยังเป็นแกนหลักของเราอยู่
อย่างนี้ได้ไหมครับคุณภูเคอยากที่จะเข้าไปดูคลัง cargo ของคุณภู
อ๋อยินดีเลยครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับผม
เดี๋ยววันนี้เคขออนุญาตรบกวนคุณภูหน่อยนะครับผม
ได้ครับไป
ไปครับเชิญครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในส่วนของ cargo นั่นเองครับผมคุณภูครับเดี๋ยวช่วยแนะนำในส่วนของ cargo แห่งนี้แล้วก็ประวัติความเป็นมาของ cargo ของคุณภูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับผม
ครับ
จุดเริ่มต้นนะครับย้อนกลับไปประมาณ10กว่าปีที่แล้ว
ครับ ครับผม
คุณแม่ผมเนี่ยเขามองเห็นว่ายังไงการค้าระหว่างจีนกับไทยเนี่ยก็มีแต่โตขึ้นโตขึ้น
อืมครับ
พอคิดได้อย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเขาลุยเลย
อ่าฮะ อืมครับ
เขาชวนเพื่อนที่พูดภาษาจีนได้สองสามคนบินไปที่จีนเลย
อ่าฮะ อ๋อคือพูดภาษาจีนมีเพื่อนที่พูดภาษาจีนอยู่แล้วอ๋อเป็นลูกครึ่งคนจีนว่างั้นอ่ะแล้วก็ไปจีนเลย
ใช่ ใช่ครับผม ใช่เราก็ลุยไปเลยไปหาที่หาทางดูโกดังคุยกับคนงานเราก็ตั้งโกดังขึ้นมาเลยครับ
โอ้ ครับ อ่า ที่ว่ามีโกดังที่จีนน่ะ
อือฮึ
โมเดลธุรกิจของคุณภูเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
อือฮึ ตอนนี้นะครับแกนหลักของเราเนี่ย
ครับ
ก็ยังเป็นการขนส่งสินค้าจากจีนมาที่ไทยอยู่
อืม อ๋อหลักๆก็คือจะเป็นการขนส่งจากจีนมาไทย
ใช่ใช่แต่ว่าเราเนี่ยก็เพิ่ม
อืมครับ
service บริการต่างๆที่ทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้น
อืม อ่ะ ที่คุณภูบอกว่ามีลูกค้าเนี่ย
อือฮึ
ฐานลูกค้าของคุณภูเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างเหรอครับ
ฐานลูกค้าของเราเนี่ยมีหลายกลุ่มมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
ครับผม
SME ที่เขาต้องการวัตถุดิบสินค้าจากจีนมาขายในไทย
อ่า อืมอืมครับ
หรือเป็นคนทั่วๆไปอย่างเราเนี่ยแหละที่เราอยากใช้ของจากจีน
อ่า อ่าอยากสั่งของเข้ามาว่างั้นเถอะอ่า
อ่า ใช่ครับผมอย่างเช่นอยากสั่งเสื้อผ้าเฮ้ยแฟชั่นจีนตัวนี้น่าสนใจอยากลองสั่งเสื้อมาไม่กี่ตัวสี่ห้าตัวอันนี้เราก็ทำได้
อ่า ก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
แบบไม่ต้องเป็น volume เยอะๆก็สามารถสั่งเข้ามาได้
ไม่จำเป็นครับผม
อ๋อโอเคครับอย่างเพื่อนผมเนี่ยอยากสั่งของจากจีนตอนนี้มันกำลังแบบพยายามเรียนรู้ภาษาจีนคุณภูแต่ว่ามันพูดภาษาจีนไม่ได้
อือฮึ อืม สบายครับผมอันนี้ของผมเนี่ยมีบริการหาสินค้าจากจีนอย่างที่เป็นช่วงก่อนโควิดเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ผมมีไกด์เลยไปถึงปุ๊บไกด์มารับที่สนามบินพาไปเดินตึกต่างๆเลย
เมื่อมีไกด์พาไปแบบเดิน
ใช่เลย
โอ้เคยได้ยินอยู่เมื่อก่อนคือมีไกด์ที่แบบพาเดินตามจุด
ใช่ครับผม
ซื้อของ
ตอนนี้เนี่ยของเราก็เปลี่ยนรูปแบบแต่ยังมีเหมือนกันคุณเคอยากได้อะไรส่งรูปหรือว่าส่งสเปคมาทางทีมงานของผมเนี่ยก็จะไป
ครับ อ่ะ อ่ะ ครับ
search ในแอปต่างๆใน
อืม
Marketplace ในจีนมาให้ได้
เอาแล้วสมมติผมส่งรูปภาพไปเนี่ยมันมีแบบหลายร้านเขามีการเปรียบเทียบราคาให้ผมด้วยปะ
มีการเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบดูว่าร้านอันไหนน่าเชื่อถือดูรีวิวว่าเฮ้ยเจ้าเนี้ยส่งมาของเนี่ยลูกค้าบ่นหรือเปล่าโอ้โหเสื้อตัวใหญ่เท่านี้
อ่ะ อืม ครับ อ่า
ส่งมาอ้าวเป็นเสื้อหมาหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้เราดูให้หมด
อืม ทีนี้คุณภูว่าด้วยว่าเนี่ยเวลาเราซื้อของจากคนจีนเนี่ยเคยได้ยินมา
อือฮึ
แน่นอนมันต้องมีการต่อราคา
อือฮึ
คุณภูมีช่วยปรับต่อราคาให้ได้ปะ
โหอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยครับผม
อ่าครับ
ทีมงานของเราเนี่ยเชี่ยวชาญในการสั่งของจากจีนมาก
คือต่อรองราคานี้แบบ
ต่อรองราคาได้แน่นอน
ฟันได้ฟัน
ฟันได้ฟัน
<laughs> ฟันราคาครับฟันราคา
อ๋อฟันราคาครับผม
อ๋อโอเคพอเข้าใจแล้วครับคุณภูแล้วของคุณภูเนี่ยแตกต่างกับเจ้าอื่นอย่างไรเพราะว่าสิ่งที่คุณภูพูดมาเนี่ยบางทีเจ้าอื่นก็มีเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
ครับ
จุดเด่นของเราเลยนะครับ
ครับผม
คือเราอ่ะมีโกดังที่จีนเป็นของตัวเองเพราะงั้นเนี่ยมันทำให้เราจัดการอะไรที่จีนเนี่ยง่ายขึ้น
อืม ขอโทษนะครับเจ้าอื่นที่ผมเคยได้ยินมาคือเขาไปเช่าตู้เช่ารถ
อ่า
ไม่มีเป็นโกดังของตัวเองไปใส่โกดังเขาอยู่
อ่าฮะ ใช่ครับผม
ทีนี้การประสานงานจะยากขึ้น
จะยากขึ้น
แสดงว่าของคุณภูนี่ก็สามารถแบบติดตามพัสดุได้เลย
ใช่ครับพอมันมีโกดังจีนเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอยู่2อย่าง
ครับ
อย่างแรกเนี่ยคือเราจัดการได้มากขึ้นตามของให้ได้มากขึ้น
อืมครับ
อย่างที่2เนี่ยคือตู้อ่ะจะปิดเร็วขึ้น
ครับ อ๋อตู้ปิดเร็วขึ้นอันนี้คือสิ่งสำคัญ
ใช่เพราะว่าเราจัดการได้ทุกอย่างเลยอืม
เป็นอย่างนี้เองอ่ะทีนี้ผมรู้แล้วความแตกต่างของคุณภูเป็นยังไง
อือฮึ
แล้วผมเห็นคุณภูเนี่ยมีบริการแบบ one stop service
อือฮึ
นั่นหมายความว่าคุณภูก็มี fulfillment อยู่ด้วย
อ่าใช่ครับผมอันนี้เป็นจุดโฟกัสใหม่ของบริษัทเราเลยเป็นบริการใหม่เลย
อ๋อ อ่ะ ครับ
อ่าฮะซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าที่เขาไม่มีเวลาหรือไม่อยากจะยุ่งเรื่องคลังเนี่ย
อืม
ให้เราดูแลให้
เป็นอย่างนี้นี่เอง
อือฮึ
คุณภูครับผมพูดตรงๆผมขออนุญาตเข้าไปดูคลัง fulfillment ของคุณภูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับผมไปเราไปกันเลย
มาเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผมไปคุณไปครับ
ได้ครับผม
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในส่วนของ Fulfillment ของ New Cargo นั่นเองครับทีนี้ครับคุณภูผมอยากให้คุณภูเนี่ยช่วยแนะนำนิดนึงครับผมว่าการทำงานเนี่ยของที่ Fulfillment ของคุณภูเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อือฮึ ครับผมก็
ครับ
Fulfillment ของเรานะครับแบ่งเป็นทั้งหมด4ฝ่ายครับผม
อืมครับ
ก็คือมีฝ่ายรับเข้าสินค้าฝ่ายจัดเก็บ
อืม ครับ
ฝ่ายแพ็คส่งแล้วก็ฝ่ายแอดมินที่คอยประสานงานฝ่ายต่างๆเข้าด้วยกันครับผมนอกจาก4ฝ่ายที่ผ่านมานะครับเราก็จะมีโปรแกรม
อืม
Warehouse Management นะครับผม
อืมครับ
เพื่อควบคุมการทำงานของทุกฝ่ายและลดความผิดพลาดให้เหลือน้อยที่สุดครับผม
ทีนี้ผมอ่ะมีเพื่อนอยู่ครับคุณภู
ครับผม
เพื่อนของผมเนี่ยผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า
อืม
คือเขาเนี่ยขายของออนไลน์แล้วมีออเดอร์เยอะมาก
อืม
วันละเป็นร้อยเกือบเป็นพัน
เป็นร้อยชิ้นอือฮึ
จริงๆคุณภูแล้วปัญหาที่เขาพบหลักๆอะครับคือเขาไม่มีเวลาในการแพ็คทีนี้เขาก็เลยอยากจะหาคลัง fulfillment
อ่าเข้าใจเลยครับ
เพื่อนำของเข้ามาฝากต้องทำอะไรบ้างช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมฮะ
อา ง่ายมากเลยครับผมอย่างแรกนะครับผมให้เพื่อนคุณเคเนี่ยติดต่อเข้ามาที่แอดมินของ
ครับ
New Cargo ได้เลยครับผม
อืมครับ
เดี๋ยวน้องแอดมินของเราเนี่ยจะให้คำแนะนำแล้วก็บอกว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยมีอย่างไรบ้างเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนของคุณเคเนี่ยต้องมี SKU อ่าฮะกับจำนวนสต็อกของเขาทางเราเนี่ยก็คือจะมีรถเข้าไปรับสินค้า
อ่า บริการดีมากจริงๆคุณภู
แน่นอน หลังจากที่สินค้าเนี่ยมาถึงคลัง Fulfillment ของเราเนี่ย
อ่าฮะ
ฝ่ายรับเข้าเนี่ย
ครับ
ก็จะตรวจสอบจำนวนว่าตรงกับใบที่ส่งมาหรือเปล่า
อืม คือมีการแบบว่าทำอินวอยเข้ามาก่อนใช่ไหมว่ามีจำนวนเท่าไหร่
อา ใช่ครับเป็นการ
อ่า
confirm ตัวเลขกัน หลังจากที่ confirm ตัวเลขเสร็จเนี่ย
อ๋อ ครับผม
ทางฝ่ายรับเข้าของเราเนี่ยก็จะติดบาร์โค้ดกับสินค้าทุกชิ้นเลย
คือมีบริการติดบาร์โค้ดให้ด้วย
ใช่ครับเพื่อ
ลูกค้าไม่ต้องติดเองเหรอครับ
ไม่ต้องติดเองครับผม
อื
พื่อตรงเนี้ยที่เราทำเนี่ยเพื่อลดความผิดพลาด
ม ครับ
เราก็ใช้โปรแกรม Warehouse Management เนี่ยจัดการทุกอย่างครับ
อ่า สมมุติเพื่อนผมเนี่ยเอาของมาฝากไว้ที่คลังคุณภูแล้วมีการใช้ระบบเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย
อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆเพื่อนผมอยากจะเช็คสต็อกขึ้นมาเฮ้ยของเราของขายไปเยอะขนาดนี้
อ่า
เราอยากรู้ว่าของเราเหลือเท่าไหร่ในคลัง
เข้าใจเลยครับ
เราจะดูยังไงคุณภู
อันนี้ครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าเราใช้ Warehouse Management System ใช่ไหมครับไม่ได้ใช้เฉพาะกับคนงานเราครับผมลูกค้าของเราทุกคนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้
อ๋อคือมี user ให้สำหรับลูกค้าเข้ามาดูเลย
ใช่ ใช่สมมุติว่าวันแรกที่ส่งมาเนี่ยสินค้าของเพื่อนคุณเคมี100ชิ้น
ครับ
วันเนี้ยตอนเนี้ยเหลือ70ชิ้น
อืม
เพื่อนคุณเคอยากรู้ว่า25ชิ้นเนี่ยส่งไปให้ใครลูกค้าคนไหนวันที่เท่าไหร่บ้าง
อ่า ครับ
สามารถดูได้หมดเลยครับ
มันเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะครับ
เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าครับผมแต่ว่าไม่ง่ายสำหรับเราเท่าไหร่
คือเอาง่ายๆว่าสำหรับลูกค้าเนี่ยง่ายแน่นอน
ใช่เราทำให้ลูกค้าง่ายที่สุดเพราะเรารู้ว่าลูกค้าเนี่ยต้องใช้เวลาไปทำอย่างอื่น
อืม จริง
ไม่ว่าจะอย่างเพื่อนคุณเคต้องทำงานประจำ
ถูกต้องคุณภู
ต้องไปทำ marketing ต้องไปหาสินค้าใหม่หรือแม้แต่ไปเที่ยวกับครอบครัว
ใช่ จริงๆคือเขารู้สึกว่าแบบเอาเวลามานั่งแพ็คของมันเสียเวลามากเขาเวลาไปนั่งทำแบบว่า
ใช่ครับผม
marketing เพิ่มยอดขายให้กับของเขาดีกว่า
ถูกต้องครับ
แล้วเอาเรื่องแบบว่าเสียเวลา
เรื่องคลังเรื่องยุ่งยากเนี่ยปล่อยให้เราจัดการ
อ๋อ
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กันในออฟฟิศครับผมซึ่งพนักงานของเราเนี่ยกำลังติดต่อประสานงานกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลยครับ
อืมครับ ในแต่ละคนเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
ได้เลยครับผม
ครับผม
ได้ครับมาที่คนนี้คนแรกเลยครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้คือน้องเฟิร์นเนี่ยครับอยู่ที่จีนมา4ปี
ครับ
สามารถคุยสั่งของอะไรคุยกับซัพพลายเออร์ภาษาจีนได้ทุกอย่าง
อือหือสุดยอด
อยากช่วยต่อราคาเปลี่ยนสเปคสินค้าอะไรยังไงน้องเฟิร์นสามารถช่วยคุยให้ได้
ก็คือสมมุติเพื่อนผมเนี่ยอยากให้ทางคุณภูช่วยหาของจากจีนมา
อือฮึ ใช่
ส่งรูปมาให้คุณเฟิร์นเลย
ได้เลย
ช่วยเทียบสเปคหาข้อมูลให้หมด
ไม่มีปัญหาสมมุติว่าเพื่อนคุณเคต้องการสั่งแก้วน้ำใช่ไหม
ครับผม
หนึ่งชิ้นมันราคาเท่านี้
อืม
น้องเฟิร์นสามารถคุยให้ได้ว่าถ้า10ชิ้นได้เท่าไหร่100ชิ้นได้เท่าไหร่
อ๋อเป็นราคาที่แบบ
เปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดอะไรนิดหน่อยได้ไหมน้องเฟิร์นช่วยคุยให้ได้
อืม สุดยอดครับผมอ่ะ
ครับผมนิกเนี่ยก็คือจะช่วยดูแลด้านการขนส่งจากจีนมาไทย
ครับ
ตามตู้ให้ตามของว่าถึงไหนแล้ว
อ่ะแล้วคนสุดท้ายครับผม
คุณแอดมินน้ำเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยตอบคำถามลูกค้าหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเพื่อนคุณเคใช่ไหมมาถึงเฮ้ยไม่เคยนำเข้าสินค้ามาจากจีนเลย
ครับ อืม
add LINE add มาถามว่า อยากนำเข้าสินค้าประเภทนี้ทำได้ไหมราคาเท่าไหร่เอกสารต้องจัดการยังไงบ้าง
อ่า อ่าก็คือติดต่อทางน้องแอดมินน้ำได้เลย
เนาะ ใช่ครับน้องแอดมินน้ำก็จะให้รายละเอียดว่าอย่างนี้ต้องทำ1 2 3 4ครับผม
ทีเนี้ยผมอยากรู้มากเลยถ้าเกิดเพื่อนผมอ่ะ เขาสั่งของมาแล้วแต่ว่าเขาไม่มีที่เก็บของอ่ะคุณภูเพราะว่าเขาอยู่คอนโดอ่ะ
อืม อ่า
แล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะคุณภู
ผมเข้าใจเลย
อืม
เราเข้าใจถึงปัญหานี้สั่งเข้ามา10
ครับ
20ลังไม่มีที่เก็บเก็บไว้ที่เรา
อ่ะ โอ้โห
แล้วเราเนี่ยจะทำการแพ็คแล้วก็ส่งสินค้าไปให้ลูกค้าของลูกค้าอีกทีหนึ่ง
มีหน้าที่ส่งออเดอร์มาอย่างเดียว
อีกหน้าที่ส่งออเดอร์อย่างเดียว
โอ้สุดยอดเพื่อนผมจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นต่อ
ใช่เพื่อนคุณเคจะได้มีเวลาไปไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำหรือว่าไปทำ
อืม
marketing ไปหาของมาใหม่ๆเพื่อเพิ่ม่ยอดขาย
ใช แต่ว่าสำหรับผมมองไม่เป็นยุ่งยากนะ
อ้าวยังไงครับผมคุณเค
ผมหยิบของไวหลับตาแพ็คแป๊บเดียว
ถ้าของมีแค่1หรือ2 SKU เนี่ยอาจจะยังง่ายอยู่แต่ถ้าเกิดร้านของคุณเคมี20
ครับ
30 40 SKU เมื่อไหร่มันไม่ง่ายนะครับอย่างเช่น ผมบอกว่าคุณเคไปหยิบเสื้อสีส้มให้หน่อย
อืม ครับ
แต่เสื้อสีส้มผมอ่ะมี3แบบ
อืม
มีเสื้อนอกมีเสื้อในมีเสื้อลำลองแต่ละแบบมี4ไซส์
อ่า อืม
มี S มี M มี L มี XL
ครับ
มันไม่ง่ายนะคุณเคอาจจะเกิดความผิดพลาดได้
อืมคุณภูแต่ผมจากประสบการณ์ที่ผมไปมาเนี่ยผมรู้สึก ไม่น่าจะยากนะคุณภู
อืมได้อันนั้นน่ะคือสิ่งที่คุณเคคิดเราไปลองของจริงกันเลยดีกว่า
อืม ผมลองได้เหรอ
ลองได้เลยไปเราไปทดสอบกันไหมว่าคุณเคอะกับพนักงานผมอะที่ทำประจำแล้วมีระบบช่วยอยู่อะ
อืม อืม
อะไรจะเป๊ะกว่ากัน
เฮ้ยคุณภูเดี๋ยวคุณภูจะเสียหน้าเอานะ
อ่าไม่เป็นไรไปลองกัน
ผมลองได้ใช่ไหม
ไป
ไป
ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของ คลังเก็บสินค้ากันแล้ว
อืมตรงนี้ใช่ไหมครับผมเป็นพื้นที่เก็บสินค้า
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมมี
อืมครับ
challenge อะไรเล็กๆน้อยๆให้คุณเคได้ลองทำดู
อืม ทำอะไรอะครับผม
เดี๋ยวผมจะ list รายการออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมา
ครับ อืม
4ออเดอร์แล้วให้คุณเคลองไปหยิบดู
โอ้ยสบาย
ยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าคุณเคกับทีมงานของผมเนี่ยใครจะเป๊ะกว่ากัน
เอางี้ดีกว่าผมพูดเลยนะ
อือฮึ
ผมต่อให้ทีมงานคุณภูหยิบก่อนเลยแบบผมไม่รีบเอาจริง
อืม
ผมแบบหลับตาหยิบก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
พบกับตัวแทนจาก New Cargo บูมตะลุยทุ่งมุ่งสแกน ที่มาพร้อมกับสแกนเนอร์และแท็บเล็ตแบบเต็มระบบบนรถเข็นคู่ใจ ปะทะผู้ท้าชิงเจ้ายุทธภพอย่างเคตะลุยคลังพังพินาศกับความมั่นใจในฝีมือ และถือใบออเดอร์หลับตายังหาเจอ ที่มาพร้อมกับการปริ้นใบปะหน้า เดินหาด้วยความมุ่งมั่น เปิดศึกชิงความเป็นหนึ่งในยุทธภพแห่ง Fulfillment เปิดก่อนได้เปรียบโดยทีม New Cargo เอาละครับเปิดเกมก่อนโดยทีม New Cargo เข็นรถเข็นเข้ามาอย่างมั่นใจ สมกับเป็นสายมุ่งจริงๆ มาดูกันว่าใครจะหยิบออเดอร์ 4 รายการในเวลาที่น้อยที่สุด และก็เหมือนจะเจอออเดอร์แรกแล้ว หยิบขึ้นมาสแกนแบบไม่ลังเลเลยครับ จังหวะต่อมามีการดูออเดอร์ถัดไปในทันที หันไปหยิบได้ในทันทีแบบไม่ลังเลเลย สแกนแล้วโอ้โห ไปต่อเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วเหมือนจะเจออีกแล้วด้วย สังเกตดีๆ ในชั้นจะเห็นได้ว่ามีสินค้าหน้าตาคล้ายกันเยอะมากๆ แต่ก็หยิบแบบไม่ลังเลเลย เอาละครับ สุดท้ายแล้วครับ โอ้โห อยู่ข้างใต้ ยังหาเจอ สแกนเรียบร้อย แล้วยังไงต่อครับ ทำการเช็คออเดอร์อีกครั้ง จะผ่านไหม จะผ่านไหม แม่ยกนิ้วแบบนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อมามาถึงเวลาผู้ท้าชิงแสดงฝีมือกันบ้าง ใครจะได้ตำแหน่งเจ้ายุทธภพ Fulfillment นี้ไป
ผมบอกเลยนะ ผมไม่ต้องรีบ ผมนั่งรอก่อนก็ได้
จริงจริงรีบให้หน่อยเถอะ
ไม่ต้องรีบโหเนี่ยแค่อ่านชื่อผมก็รู้แล้ว
อ่ะอันแรกอะไร
Four Flip Balance Run
สีดำ
วิธีการดูของของผมเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า เราดูจากสีไงเราเนี่ยมีเทคนิคในการดู เรารู้แล้วเราตัด choice ไป ชื่อเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษมา แต่เรารู้แล้วมันเป็นสีดำ
เราก็จะดูของที่มันเป็นสีดำนะ
แหม่ดูมั่นใจจังเลยนะครับ แล้วมันจะไปรอดไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่
สีดำนะเราจะโฟกัสที่สีดำนะผมแบบยังไงก็หาเจอ หรือว่ามันหาอยู่ไหนวะ เริ่มหายากแล้วเริ่มหายากแล้ว
เริ่มหายากแล้ว
ผมมันจะโฟกัสที่สีดำ ไม่ใช่
3,000 years later.
พี่ไอ้นี่สีดำมันอยู่ตรงไหนอะ ไอ้เนี่ย ผมแบบยังไงก็หาเจอผมแบบยังไงก็หาเจอ
ยังไงก็หาเจอ
นี่ตรงนี้ อันเนี้ย
อันนี้มันสีเขียว
นี่สีดำนี่
อ่ะ มัน ใช่บ่ เฮ้ยนี่แหละสีดำ
มีอีกบินด้วยนะ
เฮ้ยมีบินเหรอ
ใช่จะหมด
นี่ ผมปริ้นมาบินเดียวเอง
จะหมดเวลาแล้ว บ้าต้องรีบไปปิ้นแล้วไป
เป็นไงบ้างครับคุณเคเกมหยิบสินค้าของเราเนี่ยง่ายเหมือนที่คุณเคคิดไหมครับ
จะถามว่ามันง่ายก็ง่ายนะคุณภูแต่ตอนนี้ผมอยากได้ยาดมที่สุดแล้ว
อือหือ
โอ้ไม่ไหวเหนื่อยคุณภู
เนี่ยแหละครับคุณเค
ครับ
การจัดการ fulfillment ที่ดีเนี่ยมันต้องใช้หลายอย่างทีมงานเนี่ยต้องได้รับการฝึกมาแล้วแล้วเราก็ต้องมีระบบในการช่วยจัดการหลายๆอย่าง
ครับ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยผมขายของออนไลน์เพื่อนผมขายของออนไลน์เนี่ยก็ปริ้นบิลออกมาแล้วก็บอกผมเอาของคืออะไรก็ไปหา
อ่า อืม
สุดท้าย หาไม่เจอ
ผมเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วคือการใช้คนเนี่ยยังไงมันก็มีข้อผิดพลาด
ครับ
เราต้องมีระบบการจัดการที่ดีเข้ามาช่วยครับ
เอ๊ะ มันเหมือนคุ้นๆอย่าบอกนะ
อืม อย่าบอกนะ
นี่ใช้ระบบปฏิบัติการ JST ERP ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผมก็ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยครับ
ครับ
เราใช้ระบบ manual Excel บ้างมือบ้างซึ่งช่วงนั้นน่ะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกไปว่าการที่เป็นคนทำเนี่ยมันย่อมมีข้อผิดพลาดอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
และการสื่อสารระหว่างฝ่ายเนี่ยมันก็มีความผิดพลาดได้เดี๋ยวไฟล์นี้เก่าไปไฟล์นี้ใหม่มาแต่ว่าระบบ
ครับ
JST เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยรวมกันอยู่ในที่เดียว
ครับ
คนหนึงทำมาปุ๊บ flow งานส่งต่อไปที่อีกคนหนึ่งชัดเจน
ครับ
ลดความผิดพลาดใช้การสแกนใช้การบาร์โค้ดทุกอย่าง
ลดแมนนวลใช้บาร์โค้ดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับผม
สแกนปั๊บหยิบปุ๊บเลยนะ
ปุ๊บปั๊บเลย
เฮ้ยปุ๊บปั๊บ
ก็ขอสรุปคะแนนเลยแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้ทางคุณบูมหยิบของครบ ส่วนเค mission fail ครับ นอกจากจะหยิบไม่ครบแล้วยังหยิบผิดอีกด้วยครับผม
ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมได้เรียนรู้อะไรมากมาย เมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานแบบรู้เลยว่าเราทำงานผิดพลาด
อืม
พอมาชมคลังคุณภูปุ๊บ เหมือนได้เปิดโลกอะไรใหม่ ๆ มากมาย
ยินดีครับผม
นะครับ หลังจากนี้นะครับผมก็อยากจะรบกวนคุณภูนิดนึงนะครับเข้าถึงช่วงที่ของคุณภูแล้วครับผม
อือฮึ อ่าฮะ
ขายของเลยครับ
ครับผมสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมถ้าเกิดนึกถึงอยากนำเข้าสินค้าอะไรจากจีนเนี่ยอย่าลืมนึกถึงเรา New Cargo นะครับผม
ครับ
เรามีบริการหลากหลายตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน สามารถติดต่อเราได้ที่ Line Official @newcargo หรือเว็บไซต์ newcargothai.com ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับผมและสิทธิพิเศษนะครับสำหรับท่านผู้ชมคลิปโอเคตะลุยคลังทุกท่านเพียงติดต่อมาที่เราแล้วบอกว่ามาจากคลิปโอเคตะลุยคลัง รับส่วนลดพิเศษ 20%
20%
20% สำหรับยอดขนส่งสินค้าบิลแรกครับผม
อ๋อคือผมเปิดบิลแรกเนี่ยลดเลย 20% จากค่าขนส่ง
ลดไปเลย 20% ถูกต้องครับผม
ผมถามหน่อยเลย
อือฮึ
ถ้าสมมุติผมอยากเปิดตอนนี้ผมมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ไม่มีครับผมเปิดได้เลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายแรกเข้า
ไม่มีค่าใช้จ่ายแรกเข้า
ก็คือจ่ายแค่ค่าขนส่ง
ใช่ครับผม
ลดอีก 20% โอ้โห
ลดอีก 20%
ถ้าเกิดใครนะฮะผมสนใจที่อยากจะมาใช้บริการ New Cargo
อ่า
20% สำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอโอเคตะลุยคลังก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาที่
newcargothai.com ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมขอขอบคุณคุณภูมิเป็นอย่างมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณ New Cargo เป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้เคเนี่ยมาเรียนรู้ระบบคลังสินค้าในวันนี้นะครับผมและถ้าเกิดท่านใดนะครับผมที่สนใจระบบคลังสินค้าก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท JST ERP หรือติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook JST ERP Thailand ตอนนี้นะฮะเรามีโปรแกรมใหม่ที่ชื่อว่า JUSTShop สามารถเชื่อมต่อ Facebook Line IG TikTok ได้แล้วนะครับผมดูดออเดอร์คำสั่งซื้อ CF คำสั่งซื้อไว้ได้จุดเดียว ระบบการจัดการคลังสินค้าที่ดี คลังสินค้าที่ดีต้องมีระบบการจัดการคลังสินค้าที่ดี JST ERP แล้วเจอกันใหม่ครับผมวันนี้เคขอตัวลาไปก่อน